ดูแล้วครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้อง ช่วงนี้โควิด โอ้โห ดูสภาพของผมนะครับ ตอนนี้สระว่ายน้ำผมเป็นยังไงล่ะครับ ปีนี้มันจะไปรอดไหมล่ะครับ พี่น้องดูดิครับเนี่ย โอ้โห เงียบเหงาไปหมดเลยครับ ดูน้ำผมดิครับ เป็นสีอะไรตอนนี้ <laughs> สีไม่มีสีแล้วเป็นยังไง แย่แล้ว ปีนี้มันจะเผาจริงหรือเผาหลอกแล้วครับท่าน ดูสิเนี่ยโอ้โห เงียบเหงาไปหมดเลยดูข้างนอกเลยครับนี่ที่จอดรถจอดลา เงียบไปหมดเลยครับ จะอยู่กันยังไงล่ะครับ ดูที่นี่ ประเทศไทย เงียบเหงาไปหมดแล้วครับ หาคนจะนั่งสักคนยังไม่มีเลยครับ พี่น้องเอ้ยทำไมมันเงียบอย่างนี้ รู้เลยครับ ดูทุกที่ สนามเทนนิสผมก็ อาการหนักเลยครับ ดูที่ เงียบเหงาเลยครับ ตีไม่ได้เลยครับนี่ สุดครับพี่น้องเอ้ย แดดจ้าฟ้าหม่น ลงไปไล่หนูเหรอ
นอนอยู่ข้างล่างละลายแล้ว ได้ปลาทูตัวนึง